สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ อาบน้ำให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ สีดำสุดหล่อดุดันคันนี้อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Altis นะคะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของรายละเอียดในส่วนของตัวรถนะคะ แล้วก็รอบตัวรถกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมสองเส้นลากยาวเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะเจ็ดหนึ่งสี่หก นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กลมดำสวยๆ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากล้อนะคะ ล้อเดิมนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาพร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมนะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้ามือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ตัวโตโยต้านะคะ โคโรล่าอัลติสเครื่อง หนึ่งจุดแปด S Sport ทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งสี่หก อี เอส Sport นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ก่อนจะเป็นตัว V นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวท็อปสุดของ หนึ่งจุดแปด นะคะ ชุดแต่งรอบคันออปชั่นครบเครื่องสีดำคันนี้สุดหล่อคันนี้เลยนะคะ คันนี้พิงบอกเลยว่าบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเป็นโฉม Minor Change มาแล้วนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก จดปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีดำคันนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ขายที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ คุณลูกค้าจอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ คุณลูกค้า อย่าเบรกกดปุ่ม push start ได้ นี่นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้า นี่เปิดไฟทุกอย่างได้หมดนะคะ คุณลูกค้าจอได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ คุณลูกค้าเมนูทุกอย่างแอร์ออโต้ปรับตามอุณหภูมิเกียร์ ออโต้นะคะ คุณลูกค้าไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกติ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ คุณลูกค้าปกติทุกอย่างเลยนะคะ น้ำมันคันนี้ครึ่งถังฟรีๆกันเลยทีเดียวไฟติดทุกดวง นะคะ ใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้มือไปโดนกล้อง นี่นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ สะดวกสบายเลยโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบสีดำนะคะ คุณลูกค้า นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยอ่ะ ขอโทษค่ะในส่วนของผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้า มีที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้กระเป๋าจิงโจ้นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มสวยหรูเลยนะคะ นี่ในส่วนของเบาะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆยางเดิมๆเลยไม่ขาดไม่ถลอกมือจับแบบโครเมียมนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า นี่บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ พื้นที่ของเขานี่คือแบบกว้างขวางแค่ไหนอุปกรณ์ครบไหมนะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระลูกค้าสังเกตเลยว่ามีถาดรองมาให้ นะคะสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้เลยอุปกรณ์ของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสินค้ามะพร้าวทุกอย่างเดิมๆแน่นอนนะคะคุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะริ้วรอยต่างๆด้านหลังไม่มีนะคะยางได้เป็นยางเดิมๆไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะคุณลูกค้า สังเกตเลยนะมาดูในส่วนของตัวน็อตน็อตเดิมนะคะไม่ขยับออกจากที่นะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมไม่ขยับออกจากที่นะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะในส่วนของตัวน็อตนะคะมาพร้อมกับไฟส่องป้ายนะคะทะเบียนนี้เลยนะคะเจ็ดหนึ่งสี่หกนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายตัวท็อปสุดนะคะแนะนำเป็นคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะบอกได้เลยว่าได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะคุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปนะคะแล้วก็ได้ชุดแต่งออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะตามพิงมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตจุดแต้มสีจากตัวน็อตแบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงคานสังเกตจุกยางตัวน็อตทุกตัวนะคะจุดแต้มสีนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะเป็นเครื่องแห้งๆนะคะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้าไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสติกเกอร์มอกนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะมี warranty หลังการขายอีกสามสิบวันค่ะกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ
เป็นยังไง
Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะคะได้เป็นปี สองพันสิบหก จุดปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะคะได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาเชมาแล้วนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ